สวัสดีค่ะ มา เส้นหมี่ไข่ผัดนะคะพี่น้องผัดแบบสวีเดนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เส้นหมี่ผัดไก่นะคะ เนื้อไก่เนาะนี่ใส่ผักใส่สไตล์โรงเรียนสวีเดนค่ะพี่น้องมาดูนะคะนี่สไตล์โรงเรียนสวีเดน อาหารโรงเรียนค่ะพี่น้องอาหารโรงเรียนนะคะนี่ค่ะ เส้นหมี่ผัดนะคะ เส้นหมี่ไข่ผัดไก่นะคะ พี่น้องสไตล์สวีเดนค่ะ อาหารโรงเรียนวันนี้นะคะพี่น้องแล้วก็อันนี้สลัดนะคะ ผักสดของเราน่าทานมากพี่น้องกรอบผักสดของเรานะคะพี่น้อง ผักสดของเรานะคะวันนี้ อันนี้ก็ยำกะหล่ำนะคะอันนี้ผักนี้ก็จะมีผักขมกับผักนี่อาหารเจนะคะพี่น้อง เจเจเจ นี่ก็เห็ดคัมปิงยูนนะคะ ผัดสไตล์เราพี่น้องน่าทานมากอุ้ยเหลือแค่นี้เอง เหลือแค่นี้นะคะพี่น้องนี่ดูนะคะ วันนี้น่าทานมาก ผัดเห็ดคัมปิงยูนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะอันนี้ก็วันศุกร์นี้อาหารเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นฮอทดอกแบบนี้นะคะ พี่น้องฮอทดอกเนาะนี่ค่ะอาหารเที่ยงเราก็จะทานกับขนมปังเนาะขนมปังแผ่นใหญ่ๆเนาะวาง อันนี้ก็จะเป็นอาหารว่างนะคะ วันนี้เรามีกล้วยเนาะแล้วก็ขนมปังเนาะนี่ค่ะขนมปังแบบนี้เนาะพี่น้องอร่อย ขนมปังนี่หวานอร่อย อันนี้เป็นมื้อเที่ยงมื้อพิเศษนะคะ อาหารว่างเนาะอันนี้เหลือก็เลยเอามาให้เด็กเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแฮม อันนี้ก็ชีสเนาะแครอทอันนี้ก็เป็นเนย ก็เป็นอาหารว่างของวันนี้เนาะและอันนี้ก็เป็นอาหารเที่ยงพี่น้องอาหารเที่ยงที่เราเสิร์ฟตอนกลางวันมันเหลือก็เลยเอามาให้เด็กตอนเป็นอาหารว่างไปเลย เราจะได้ไม่ต้องเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าเด็กๆคงจะชอบเนาะ กลางวันเขาก็ทานไปแล้วตอนมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ สวัสดีค่ะ